การจ้ะปู่
อ่าเจริญพร
ค่ะ เป็นจังไดเนาะฝันหยังบ่โค้งสุดท้ายเฮานี่
อ้าวฝันอยู่นี่ล่ะ
เอ้าเป็นตาได้เฮตัวค่ะซั่น
ได้เฮว่าฝันอยู่
จ้า จ้าค่ะ เอ้ามื้อนี้เฮาสิมาโค้งสุดท้ายเนาะปู่จอมือปู่เว้าความฝันสู่ฟังในเปียงฝันว่าจังไดเนาะ
เออผมฝันก็ฝันว่าไปย่างออกไปตรงวัดนอกวัดนี่ล่ะ
จ้า
ได้ว่าไปเห็นอะไรเต่ามา
อืมจ้า
ไปเต่าแล้วก็เลยพอได้มาเขาสิขาย
จะอ๋อค่ะปู่
เขาสิขายบัดนี้ผู้ที่ขายเนี่ยเขาหาแต่สั่งมาสั่ง
ค่ะ
เออเต่าตัวเดียวเด้ตัวใหญ่เติบ
จ้า
แล้วเนี่ยมาสั่งแล้วมันในเก้าชีต
ค่ะ
บัดนี้ก็สิขายมาขายเท่าไหร่ล่ะมันนะ
อืม จ้า
เขาก็เลยว่าขายเก้าที่ห้าบาทนะ
อืม
ก็เก้ามันเลยเก้าเฉดแต่ว่าคือขายมาเก้าที่ห้าบาทอันนี้
จ้าโอ้ห่วยเลขคืองามแท้ล่ะค่ะ
เขาบอกเลขเขาเขาเขาบอกเลขตัวนี้ที่ไหนตัวนี้เนี่ย
ค่ะปู่ห่วยบ่แม่น
ในในในแบบนี้เขาบอกกันจังซี่เนี่ย
จ้า
เออบัดนี้ก็ปรากฏว่าอ่าผู้ผู้เป็นตาตั้งเนี่ยเขาจะตั้งมาให้เขาว่าเออเขาที่ห้าบาทนะ
อืม จ้า
เอาสำนีเตี๋ยเอาสิเนาะ
จ้า
เออผู้นั้นก็เลยว่าเอาสำนีละมันมีตัวเดียวว่ากันว่า
อืม ค่ะปู่
แต่ละมันมีแต่หรอกก็ยังก็ยังยังของวัดกันเลยหูเมียหูเมียพอยังคนตีละทั้งตีข้องธรรมดนะ
จ้าปู่
เออ
อืม
ประมาณกะตีปีเนาะเฮามาธรรมดเนาะตีสี่ล่ะ
จ้า
กะ
อืม
ฝันตั้งอย่าต้องดีเบิ่ง
บ่ตียากแล้วปู่เก้าสิบห้านี่แหมเขาว่าเก้าสิบห้าก็สิบ่เก้าห้านี่บ่ค่ะปู่
ก็คิดว่าสั้นแล้ว
อืม แต่ว่าเว้าว่าเก้าขีดนี่เดะมันมีปริศนาบ่เก้าขีดนี่
ก็คิด นี่แหละมันรู้ตรงเกาฉีดนี่แหละตัวปัญหามันในเกาฉีดนี่แหละเป็นว่ามันอยู่นี่
อืม จ้า อืม ฝันไปจั่งซั้นเนาะ
เออลอง เออที่ได้ยินก็ลองลองตีเบิ่งเคยเคยเห็นบ่เคยฝันจังซี่บ่
จ้า
เออก็ลองตีแทนปูเบิ่งเออถ้ามีสุขมีลาภ
จ้าเต่า
เนี่ย
น้ำเต่าก็บ่เลขสี่เลขห้านั่นบ่เต่ามีสี่ขา
อันนี้ว่าเกาตีขากับแม่นเนี่ย
ค่ะ
เออ
อืม เก้าขีดก็
แต่คนเราเขาที่ว่าผ้าจับเนาะจับมาเป็นหางมือหางนี่นะ
จ้าก็เก้าห้านี่เด้เพิ่นก็ยังบอกเลยเก้าสิบห้าบาทนี่
นั่นแหละคือคิดว่าคิดว่านี่คือต้นต้นโตราคาเนี่ย
จ้า
เออตีไปทางไหนอีกก็ลองตีเบิ้ง
บ่ได้ตีไป
มีเก้าตีแน่เก้าสามแน่สินะ
ค่ะ จ้าบ่ได้ตียากแล้วปู่เก้าห้าโลดโคโลเลย
มันจังไหน อืมแต่ว่าผู้มักก็มักผู้ตีผู้ฝันนี่ก็ถ้าเก้าหานะเขาบอกเก้าหาเนาะ
จ้า จ้าค่ะปู่เพราะว่าเขาบอกว่าเก้าหาเนาะ
อืม
จ้า
เมื่อวานเขาตีบอกเลขซิจังไหนแต่เนี่ย
มันสิบอกเลขละปู่เก้าหานี่ล่ะจับตาดีๆโลดเนาะ
แม่นห่านมักไปลดตัวลงกะลงมึงแน่ลงไว้แน่นี่นะ
จ้า ค่ะปู่อืม
ลงก็ตีเก้าสี่สินะก็เก้าสามไปสินะ
จ้า ค่ะปู่จ้าแล้วเลขสูตรเด้จ้าปู่
เออเลขสุกอะคงเดิม
อืมคงเดิมก็คือวิ่งบนรางกับหกตัวเก้าบ่จ้า
แม่นหกตัวเก้าแล้วก็จับคู่กะหกสามหกห้าหกเก้า
หกสาม จ้าหกสามหกห้าคือเก่าจ้า
เก้าแต่ว่าตัวกันนี่มีหกหกเนาะ
ตัด จ้าปู่
แต่นี่เลขกันนั่นมากมีที่มาน่ะมันมีอ่าห้าเจ็ด
จ้า
เออ
ห้าเจ็ดนี่คือเลขวัดใจเฮาที่เฮาเอามาฝากมาตอน เอฟซี
ใจเดียวว่าไว้แต่ก่อนนะต้องงวดอ่าลงคลิปแรกเนาะ
จ้า
เออเป็นเลขวัดใจแต่ตัวนี้มันพอมันมีเลขตัวเดียว
จ้าแล้วก็ชุดสามตัวเป็นบ่ปู่แปดเจ็ดสี่นี่
แม่นแต่เจ็ดสี่
เป็นอีกสูตรหนึ่งเป็นชุดเลขสามตัวให้ตัดเลนน้ำเด้อแต่บ่ได้ตัดให้เนาะปู่
แม่น
จ้า
ว่ามันมันก็โดนโดนนี่ออกสามตัวนะแต่ว่าตรงนี้มันอยากหลุดเดินอยู่หลุดหลายอยู่ก็เบิ่งเบิ่งเปลี่ยนทางไปเอา
ค่ะ จ้าปู่
ลงมาก็เพี้ยวออกจังซี่นะ
ค่ะจ้า
นี่ลงไว้ห้ามเพี้ยวมันมากก็เบิ่งเบิ่งไว้ครับถ้าเสร็จกำลังใดมันตรงกันก็จะค่อยมากก็จะค่อยลงทุนจังซี่แหม
ค่ะปู่จ้า
ถ้าบ่มากก็ผ่านจังซี่นะ
จ้าก็คือโค้งสุดท้ายก็กับต่องวดก็บ่เปลี่ยนแปลงยังคงเดิมแต่ว่ามาเพิ่มเติมคือเลขความฝันเนาะปู่
เออเลขความฝัน
จ้าเลข
อ่าแต่ตัวมาเกิดเลขคำนวณนี่มันเป็นหกขาเด้อ
จ้า
อ่าตัวหกประมาณหกขาแต่ว่าเลขมันก็บ่แน่กับเลขตัวหกเจ็ดกับห้าเจ็ดนี่มันก็เลขคนละแต้มเนาะ
จ้าค่ะปู่อืม
ลดแต้มลดแต้มก็พิจารณาเบิ่งเอาเออ เอฟที
จ้า
ก็ได้
ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อสูตรปู่ก็พิจารณาจอบซ้อมเบิ่ง
เอออย่าไป มันก็บ่หลายตัวหรอกว่าหาไปซื้อกลับก็มันมีล่างบนก็สิ
มันก็หลายตัว
หลายเงินไปอีกนะอืม
แม่นค่ะปู่ค่ะถ้าผู้ใดมักเลขความฝันก็จัดโลดเนาะเก้าห้าห้าเก้านี่ความฝันหรือผู้ใดตีได้จังใดก็เว้าสู่กันฟังแหน่
แม่นอยากให้ตีเบิ่งผู้ใด
จ้า
เบิ่งในคอมเมนต์นำแหน่สินะ
จ้าค่ะปู่
เออเอฟ ซี ตีไปจังไดแหน่นะ
จ้าค่ะ
ควรให้มีโชคให้นำกัน
จ้าค่ะปู่เอาโค้งสุดท้ายแล้วให้สินให้พร เอฟ ซี แฟนช่องในปู่
ขออวยพรให้ที่เด้อทุกผู้ทุกคน มีพระสมบูรณ์ผลผลอย่าเจ็บความความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีเด้อ เออคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุ
งวดนี้ขอมีตรงใจทั้งกัน ปังๆเด้อ
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ เอาค่ะโค้งสุดท้ายของปู่ลึกลับเอาความฝันก่อนก่อนจะเบิ่งโค้งสุดท้ายของสูตรเนาะจ้ะ โค้งสุดท้ายของความฝันปู่ฝันว่า อ่าออกไปวัดมีคนมาขายเต่า ค่ะแต่ว่าปู่ไปยืนเบิ่งซื่อๆเด้ค่ะมีคนสองคนเนาะค่ะเพิ่นเอาเต่ามาขาย เต่านี่ชั่งน้ำหนักได้เก้าขีด เต่าตัวนี้เพิ่นขายเก้าสิบห้าบาท ก็ได้เป็นตัวเลขเลยค่ะคือเก้าห้านี่ล่ะ บ่ต้องตีหลายยายไปพี่น้องจ้าจ้ะหรือว่าผู้ใดตีจังใดก็ลองเม่นใต้คลิปมาเบิ่งแนวทางความฝันของปู่เด้อค่ะหนึ่งสิงหาคมหกแปด แต่ตัวเลขสูตรคำนวณก็ยังคงเดิม ปล่อยต่องวดจังใดก็ยังคงเดิมคือโค้งสุดท้ายวิ่งบนล่างไปที่หก หก สาม หก ห้าตัวกันคือหก หก สามตัวเม็ดเดียวแปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่นี่เป็นอีกสูตรสามตัวเด้อค่ะให้ตัดเล่นเจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด แปด สี่ยังสี่ก็ได้ค่ะแปด เจ็ด เจ็ด แปดอันนี้ให้ตัดเล่นเอาเม็ดเดียวสำหรับเลขวัดใจอีกสูตรหนึ่งคือหาเจ็ดตัวเดียวโคโล อันนี้คือตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วก็ อ่าต่องวดก็ยังคงเดิมบ่เปลี่ยนแปลงจ้ะเอา เปรียบเทียบเบิ่งกะเลขความฝันพี่น้องจ้าความฝันของปู่ปู่ก็เว้าสู่ฟังกะประมาณนั้นถ้าผู้ใดตีได้จังใดก็ลองเว้าเบิ่งเนาะจ้ะแต่ว่าเขาว่าเต่านี่น้ำซีบ่พี่น้อง ก็สิบ่ซีเก่านี่บ่ เพราะว่าน้ำหนักเก้าขีดแม่พี่น้อง อ้าวก็เว้าสู่ฟังค่ะมักกะค่อยจัดขัดกะผ่านเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเน่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นเอาคลิปนี้ผู้ใดเห็นก็รวยๆปังๆสู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า